กลางป่าลึกมีแม่มดชื่อ มอร์แกน นางอาศัยอยู่ในกระท่อมเก่าๆ ล้อมรอบด้วยหมอกหนาและต้นไม้สูงใหญ่ มอร์แกนไม่ได้ชั่วร้าย แต่สิ่งที่นางหลงใหลมากที่สุดในชีวิต คือ ความงาม ถ้าข้าสวยงามกว่านี้ ทุกคนต้องชื่นชมข้า นางจึงทดลองยาวิเศษหลายขนาน ปรุงน้ำยาจากกลีบดอกไม้วิเศษ และน้ำค้างแห่งภูเขาสูง แต่นางก็ยังไม่พอใจ นางอยากได้ความงามที่เป็นนิรันดร์ วันหนึ่ง นางได้ยินตำนานเกี่ยวกับบ่อน้ำแห่งความงามที่อยู่บนยอดเขาเวทมนต์ว่ากันว่า หากใครดื่มน้ำจากบ่อนี้ จะมีความงามชั่วนิรันดร์ มอร์แกนไม่รอช้า นางออกเดินทางผ่านป่าลึก ข้ามแม่น้ำเชี่ยวกราก ฝ่าลมพายุและหิมะที่โปรยปราย ระหว่างทาง นางพบหญิงชราผู้หนึ่ง นั่งตัวสั่นอยู่ข้างทาง ช่วยข้าด้วยเถิด ข้าหนาวและหิวเหลือเกิน หญิงชรากล่าวด้วยเสียงแผ่วเบา มอร์แกนลังเล นางต้องการรีบไปถึงบ่อน้ำก่อนตะวันตกดิน แต่นางก็ไม่อยากเสียเวลา ข้ามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่า ข้าช่วยเจ้าไม่ได้หรอก นางกล่าวก่อนเดินจากไป หญิงชรามองตามด้วยแววตาเศร้า แต่ไม่ได้กล่าวอะไร เมื่อมาถึงยอดเขา มอร์แกน พบบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กลางป่าหมอก น้ำในบ่อใสสะอาดสะท้อนแสงจันทร์ นางตื่นเต้น จนแทบจะกระโจนลงไป แต่ทันใดนั้น เสียงหนึ่งก็ดังขึ้น เจ้าต้องการความงามนิรันดร์จริงหรือ มอร์แกนหันไปพบร่างโปร่งแสงของเทพ ผู้เฝ้าบ่อน้ำ แน่นอน ข้าปรารถนาความงามที่ไม่มีวันร่วงโรย นางตอบอย่างแน่วแน่ หากเจ้าดื่มน้ำนี้ เจ้าจะได้รับความงามที่ไม่มีวันจางหาย แต่เจ้าจะไม่มีวันรู้จักความรัก ความเมตตา และความสุขที่แท้จริง มอร์แกนชะงัก ทำไมล่ะ ข้าก็ต้องการเพียงความงามเท่านั้น เทพธิดายิ้มอย่างอ่อนโยน เพราะเจ้าจะต้องมองกระจกตลอดกาล หลงไหลแต่ความงามของตนเอง และไม่เคยพอใจ จิตใจของเจ้าจะเต็มไปด้วยความกลัวว่า สักวันหนึ่งมันจะหายไป มอร์แกนนิ่งคิด หากนางสวยที่สุดในโลก แต่ไม่มีใครรักนาง นางจะมีความสุขจริงหรือ มอร์แกนมองลงไปในบ่อน้ำอีกครั้ง และเห็นใบหน้าของตนเอง แต่ครั้งนี้นางเห็นความว่างเปล่าในดวงตา นางเห็นเงาของตนเองเดียวดาย ไม่มีมิตรไม่มีคนที่รัก สุดท้าย นางตัดสินใจ ข้าจะไม่ดื่มน้ำนี้ เมื่อนางหันหลังกลับ นางรู้สึกได้ถึงความโล่งใจอย่างประหลาด ระหว่างทางกลับลงจากภูเขา นางพบหญิงชราที่ขอความช่วยเหลือก่อนหน้านี้ นางจึงตัดสินใจช่วยพยุงหญิงชรา และให้เสื้อคลุมของตนเองเพื่อคลายหนาว ทันใดนั้น หญิงชรากลายร่างเป็นเทพธิดาแห่งปัญญา เจ้าผ่านบททดสอบแล้ว ความงามที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ภายนอก แต่อยู่ที่จิตใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตา เมื่อมอร์แกนกลับถึงกระท่อม นางส่องกระจก นางยังคงเป็นตนเอง แต่ใบหน้าของนางดูอ่อนโยนขึ้น และงดงามขึ้นอย่างน่าประหลาด เพราะครั้งนี้ นางงดงามจากหัวใจที่แท้จริง ข้อคิดธรรมะ ความงามที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอก แต่อยู่ที่จิตใจที่เต็มไปด้วยความเมตตาและความดีงาม